สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อเราก็จะไป
ไล่อีกก่อน
ให้
ไล่อีกก่อน
อาหารป่านะครับ
ไล่สะก้อนยามมื้อแลงครับ
ให้อาหารป่า อันนี้ปลานานะครับไม่ใช่ปลาสะ ฮะ ไหน
พักจะสิเบิร์ดละพักหลายๆ
โอ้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 
โอ้โหไฟสวยๆเลยนะ โอ
อืม้
ทุกท่าน
โอ้
หลายอยู่ดีพ่อ มาแต่ไส
โอ้ปลานั่นนี่
โอ้โห
ปลานั่นนี่
เขาจะชอบกินผักมากกว่า
อืม
โอ้มาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้ว
ต้องไปหาผักมาให้กินเนาะ
มาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยโอ้โหบุบบับบุบบับบุบบับเลยพ่อ
อืม นี่นะครับปลาโคกหนองนานาลุงพลนะครับเนี่ย้
โอ ย นี่ โอ้โห ทุกท่าน
นี่
นี่ มา มาโอ้โห บุบบับบุบบับบุบบับเลย
โอ้โหปลานาปลานา
ปานาลุงพล
อุ้ย
นี่ โอ้โห เยอะมากอ่ะ โอ้แต่เขาจะกินผักอ่ะเกือบเกลี้ยงหมด โอ้ ปลา
โอ้ยปลาปลาปลา
เยอะ
ปลานานะนี่
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่นี่ปลาเข็งพ่อผมเห็นปลาเข็งแล้วโอ้เสียเราเสียงดังก็ไม่ได้นะพ่อเนาะ
บ่ บ่ได้เลย
เสียงดังก็ไม่ได้นะ
ตีงแห้งก็บ่ได้เลย
อืมเสียงดังก็ไม่ได้
เอ๊ะเขาเพิ่งเกิดบ่ได้พอสองสามเดือนเขาเพิ่งหูจักว่า
รู้จักอะไรพ่อ
สัญชาตญาณของเขา
อาหารใช่ไหม รู้
รู้จักป้องกันตัวเอง
ก็ โอ้การระวัง
อืม
ระวังภัยใช่ไหมพ่อ
อืม
ธรรมชาติมันสั่งสอนเขา
นี่
นะ นี่เห็นไหม โอ้ยดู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  มากินริมน้ำเลยนะ
โอ้ ยปลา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 
ชื่นใจเห็นแล้วชื่นใจอ่ะ
อืม
นะโอ้โหโอ้โห
อ่าตัวนี้กำลังให้อาหารปลานะครับ
เดี๋ยวผมจะไปริมริม
ปลาโคกหนองนานะครับ
ผมจะไปริมริมพ่ออ่ะผมจะไปจับปลาพ่อ
นาลุงพลนะครับ
พ่อผมจะไปจับปลา
อืม
ดูเด้อดูเด้อผมจะไปจับปลา
อืม
นี่นี่ อ่า
เขาห่ม
ไม่เป็นไรกล้องผมโดนแดดไม่ได้เดินโดนแดดได้อยู่อ่ะ
อืมอ่า อืม
เดี๋ยว อืม จับผมจะจับปลาพ่อ
อืม
ผมลองจับลองดูเด้อ นี่ ลุงพันธุ์ เอาเอาสวิงมาเนี่ย จะลองจะลองจับเบิ้งได้ปะ
โอ้ยได้แล้ว
อยาก อยากดูตัวมันใหญ่ขนาดไหนนะ
เฮาอันเอาสวิงยัดลงข้างล่างคุณ
ฮะ
โอ้ปลานี่ชอบกินผักเนาะ
เออ ตัวใหญ่
อืมผักบุ้งแห้งกิน
ตัวใหญ่ โอ้ย นี่พ่อ อยู่ในเรือก็มีได้พ่อ
อืม
เดี๋ยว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  อยู่ในเรือก็มี โอ้โห อ้าว โอ้ โอ้ โอ้โหอันนั้นสงสัยปลาช่อนนะพ่อเนาะ
อืม
ปลาช่อนไหมโอ้โหดีดดีดดึงเลยอ่ะ โอ้โห จะขึ้นเรือแล้วปลาจะขึ้นเรือแล้วพ่อ ปลาขึ้นเรือแล้ว
อันนี้มันเข้าไปในเรือแหละ อันนี้ปล่อยรถ <laughs> พูน
ปลาโดน
เครื่อง
ปลาโดนหลอกแล้ว
พูนเครื่องมือประมงมาแล้วเครื่องมือประมง
ปลาโดนหลอกแล้ว พ่อปลาโดนหลอกแล้ว
อืม
อยู่ในเรือแล้ว
นั่น
อันนี้มันสีออกแล้วพุ่น
ฮะ
เอาลงอีก เอาลงใต้ๆพูนเอาลงแล้วจังมันมันมาแล้วจะคอยยกขึ้น เออวางไว้เลยบาดนี้ เออ อืมวางไว้ต่ำๆพุ่น โอ้สงสัยคือจะได้แต่หัวอาหารวะ
<laughs>
นะยังว่าได้แต่หัวอาหารเนี่ยนะ
ทำไมพ่อ
เอาลงจำๆไหม
วันนี้อยากดูตัวปลานะพี่น้อง ว่าปลาเขาจะโตขนาดไหนครับ ทึกสะดุ้งกับหวานแหนี่ ใส่โมง
มันเร็วเนาะเอาไม่ทันเนาะ โอ้ไปหากินหาอยากได้ว่าแบบ
เอาได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้ยเนาะ
โอ้ยบ่ทันบ่ทัน
โอ้
มันสมองเร็วกว่ามันเกิดน้ำหลัง
ฮะ
<laughs>
คนเกิดก่อนเป็น
เกิดก่อนยังพัฒนาเพื่อสิพัฒนา
เอาได้ไหมโอ้ยมันผ่านมากระพุดเลยไหมอีพุ
เพื่ออยากได้หลายๆ
บ่มีปลางูจักโตบ่
อืม
โอ้ยอยากโดนลองจับเด้
มันเห็นว่าสวิงมันก็หูจักล่ะ นี่แหละเขาเด็กๆเขาถึงให้กินปลาหูจักระบอก
ถึงฉลาดใช่ไหม
เออมันจะได้สมองดีฉลาด
อ้าว
โอ้ยยอมแล้วครับผมยอมแล้ว
ก็ หลายนะครับพี่น้องก็จะเป็นปลาตะเพียนปลานวลจันทร์เนาะ นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่เรือนี่สองสามตัวนะ
เจ้านั้นกระโดดปุดออกมาพุ่นล่ะ โอ
พ่อนี่
้
อุ้ยมันไข่แล้ว
ได้แล้วนะครับ
พ่อมันไข่แล้วนะพ่อ
ใส่
เป็นใครบ่หรือเป็นอัน
ไข่แล้วไข่แล้ว
อ่า
เป็นอันนั้นนะท่าน
หัวหารบอก
อ่านี่เป็น
อืม
โอ้ตัวนี่
โอ้ยมันกินหัวอาหาร
โอ้ตัวใหญ่
มันกินผัก ปล่อยปล่อยปล่อย เหมือนเดิม หน่วยนึกว่าสิปล่อยเหมือนเดิม โอ้ไปแล้วนะครับ
ก็เขาเอาพักมาเป็นกระหล่ำเป็นยังครับ
อืม
ปลามันจะไปกิน
หมักไหมหมักนั่น นั่นนี่เอาลงเลย
ผลไม้มันก็กินบ่
กิน
โอ้โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ ที พี Coffee ที พี Coco ที พี ครีมกันแดดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ตัวใหญ่เนาะ
อืม เดี๋ยวหาตัวใหญ่ๆก่อน
เอา
ตัวนี้ก็ให้อาหาร
แหบ่ลุงพัน แหบ่
ให้อาหารปลานะครับตัวนี้
ใส่หม้องเขาตักได้น่ะ
ดูสลัด นี่เป็นปลาอยู่ที่ ให้นาให้นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นสระปลาแล้ว ก็ส่วนมากก็จะเป็นปลาตะเพียนปลานวลจันทร์ครับแล้วก็เป็นปลาหมอปลาเข็งนะพี่น้องแล้วก็มีปลาข้อนั่นนี่ เป็นปลากินพืชครับ ไม่ต่างกันนะพี่น้องกินผักถ้ามีผักมีอะไรต่างๆก็ให้ปลากินก็ถือว่าการเลี้ยงปลาเนาะ ถ้าแบบนี้ก็ลดต้นทุนการผลิตได้นะครับพี่น้องแต่ว่าเรา ปลูกต้องปลูกหญ้าปลูกผักนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก ตาม แนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ปลูกพื้นเลี้ยงสัตว์นะครับพี่น้อง มีสระน้ำปลูกข้าวด้วยนะครับอยู่ชั้นบน เป็นเป็นให้นา ปลูกข้าวน้ำเลี้ยงปลาน้ำปลูกผักไว้กินน้ำครับพี่น้องนะครับ ดอกไม้ดอกอะไรปลูกต่างๆนะครับเพื่อเลี้ยง นะครับ ไว้ใช้กินเองเนาะ ส่วนที่มันเกินก็ ขายครับตามแนวหลักนะครับแบ่งปันครับพี่น้อง ปันก็ขายพวกปันก็แบ่งปันกัน หนอกกล้วยเนาะสังเกตนะครับต้นกล้วยหน่อ เต็มเลยครับพี่น้อง มันมีขึ้นต่างกันยังไง มันซิบหน่อ คือต้นกล้วยต้นพันธุ์หนึ่งสองสาม
ครับ หัวอาหารก็กินนะผักนะครับผักส่วนมากผักบุ้ง
แต่ละต้นแต่ละ
ผักบุ้งแล้วก็ ผักกะหล่ำ ผักกาดขาวนี่ยิ่งกินนะครับยิ่งชอบนะครับ
ร้อยต้น
ครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเดอร์ด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ